วิธีการรับซองนะคะ ลิงก์ซองจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ พอเรากดที่ลิงก์ที่คอมเมนต์ไปแล้ว ช่องข้างบนตรงนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา เป็นเบอร์ที่เราไปสมัครแอป True Money Wallet นะคะ เสร็จแล้วก็กดที่ตกลงด้านล่างนี้ พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็กดเลือกซองเข้าไป พอเลือกซองเสร็จเขาก็จะบอกว่าเราได้รับเงินกี่บาท แต่ถ้าใครที่กดไปแล้วเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว เท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงิน ยังไงก็รอโอกาสหน้านะคะ ช่องนี้ Money ออนไลน์ไม่ได้แจกแค่วันนี้วันเดียว ไม่ได้แจกแค่คลิปนี้คลิปเดียว แจกบ่อย แจกทุกวัน ใครยังไม่เคยได้ ใครไม่ทันก็รอโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้ก็มาแจก Wallet เหมือนเดิมนะคะ แต่ก่อนที่จะแจก พอดีเมื่อเช้าอ่ะนุชลงอัปเดตของเว็บนี้ไปนะ Lazada Mall เมื่อเช้าอาจจะอธิบายไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะบอกอีกรอบหนึ่งนะคะว่ามันเป็นอะไร Lazada Mall เมื่อก่อนน่ะเขาให้ถอนเข้าธนาคารใช่ไหมคะ แล้วเขาบอกว่า V0 มันเล่นได้มันถอนได้ แต่ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดเลย VIP 0 ถอนไม่ได้ VIP 1 VIP 2 ณ ตอนนี้ก็ถอนไม่ได้ เพราะว่าตอนเนี้ยของนุชเป็น VIP 1 แล้วถ้ากดถอนเนี่ยมันจะบอกว่า เรามีงานที่คาอยู่เนี่ยยังทำไม่เสร็จให้เรากลับไปทำให้เสร็จ ซึ่งพอเรามาดูตรงบันทึกงานตรงนี้ มันจะมีงานที่คาอยู่แล้วเขาบอกว่าให้เราไปเติมเงินก่อน เราถึงจะสามารถที่จะดำเนินการอย่างอื่นได้ อันนี้ขอบอกเลยนะคะว่าใครที่คิดจะเติมเว็บนี้ห้ามเติมเด็ดขาด เพราะว่าเว็บนี้ตอนนี้เขาปิดไปแล้วนะคะ ไม่แนะนำให้เล่น ไม่แนะนำให้เติมเด็ดขาด ใครที่ลงทุนไปแล้วแล้วก็ได้กำไรหรือขาดทุน อันนี้ก็ขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะคะ คือ เอาจริงๆอ่ะนุชก็ไม่รู้หรอกว่าเว็บเขาจะปิดตัวไวขนาดนี้ ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่านุชไม่ใช่เจ้าของเว็บนะ มีหน้าที่แค่เอามาแนะนำให้ เราจะเล่นหรือไม่เล่นก็อยู่ที่เรา เราจะลงทุนหรือไม่ลงทุนก็อยู่ที่เรานะคะ อันนี้ก็ขออภัยมาณตรงนี้ด้วยละกันนะ ส่วนการแจกในวันนี้หลังจากที่เมื่อวานรู้สึกแบบ น้อยๆเสียเซลล์ไปนิดนึง วันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมแจกปกติเหมือนเดิม เพราะว่า หลายคนก็โอเคกับการแจกแบบนี้ หลายคนไม่ซีเรียส ใครไม่ซีเรียสก็ยินดีที่จะแจกต่อ แต่ถ้า ใครซีเรียสก็ไม่ต้องดูคลิปแจก wallet นะคะ ดูคลิปที่สอนหาเงินดีกว่านะ อันนั้นน่ะคุณได้แน่ๆ แต่ถ้าคุณมาดูคลิปแจก wallet แล้วคุณคิดจะรับอย่างเดียวโดยที่คุณไม่เผื่อใจว่ามันไม่ได้ คุณคิดว่า กูจะต้องได้ กูจะต้องได้ อันนี้คือ ไม่ต้องดูก็ได้นะคะไม่ต้องดูเลยดีกว่านะ เพราะว่า มันไม่มีอะไรการันตีว่าคุณจะได้นะ แต่ถ้าคุณไปดูเว็บที่สอนหาเงินออนไลน์อ่ะ อันนั้นอ่ะการันตีแน่ว่าคุณอ่ะได้แน่ๆ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอสร้างซองให้ดูแล้วกันนะ หลังจากที่ ไม่ได้สร้างซองให้ดูหลายคลิปแล้ว วันนี้แจกเท่าไหร่ดี วันนี้ไม่มีรายได้เลยอ่ะขอแจกอยู่ที่ 40 แล้วกันนะคะ ประเภทการสุ่มเหมือนเดิมจำนวนผู้ที่ได้รับซองขอเป็น 38 คน โอเค อันนี้สร้างซองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนลิงก์ซองเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะ ตอน 3 ทุ่มครึ่ง ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ลิงก์ซองจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ตอน 3 ทุ่มครึ่งหรือ 21:30 น.ใครดูจบแล้วก็ไม่ต้องเม้นเวลาบอกเพื่อนนะคะ ส่วนใครที่ไม่เคยดูก็ ไม่บอกให้ดูดีกว่า เพราะว่าเขาไม่ได้ดูตั้งแต่แรก เขาก็คงไม่ดูเหมือนกันประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการแจก wallet ใครที่ชอบยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ